สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวมาเลเซีย และชาวอาเซียน หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ต้องไปเจอกับยะโฮดารุนทาซิม ทีมจากอาเซียนด้วยกันเอง ในฟุตบอล AFC Champions League Elite 2024-2025 ก็จบลงไปแล้วสำหรับฟุตบอล AFC Champions League Elite 2024-2025 ในรอบ league stage ซึ่งก็ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายทั้ง 2 โซนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนหนึ่งเดียวจากไทยลีก ผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่ 6 ของตาราง จึงได้ไปเจอกับทีมยะโฮดารุนทาซิม จากมาเลเซียที่ผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่ 3 ของตาราง ทั้งสองทีมนั้นเคยเจอกันในรอบ league stage มาแล้ว และจบลงด้วยการเสมอกันไป โดยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั้น จะต้องแข่งขันกันแบบเหย้าเยือน ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 12 มีนาคมนี้ เรามาฟังกันว่า ชาวมาเลเซียและชาวอาเซียนจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวมาเลเซีย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ยะโฮดารุนทาซิม สามารถผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยการเป็นอันดับที่ 3 ของตาราง มันเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมมาก และเราจะได้เจอกับงานที่ง่ายขึ้นไปอีกด้วย ในเกมนัดต่อไป มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมา เขาได้มากล่าวด้วยความมั่นใจต่อเรื่องนี้ว่า มันยอดเยี่ยมมาก เพราะอย่างน้อยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ดูเหมือนจะง่ายกว่าการที่เราจะต้องเจอกับกวางจู FC ที่เคยแพ้มาในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งยะโฮดารุนทาซิม จะสามารถผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้ในปีนี้อย่างแน่นอน มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสินะ ที่ยะโฮดารุนทาซิม จะต้องเจอในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะจะเป็นโอกาสในการพิสูจน์ความเป็นอันดับที่ 1 ของอาเซียน ในรายการอย่างเป็นทางการแบบนี้อีกครั้ง ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ในการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีม จบลงด้วยการเสมอ ซึ่งเป็นการเล่นในบ้านของยะโฮดารุนทาซิม ดังนั้นในครั้งนี้จะมีอีกหนึ่งนัด ที่เราจะต้องออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจงเล่นด้วยความระมัดระวัง เพราะพวกเขาก็มีคุณภาพมากเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ถ้ายะโฮสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ เราก็จะมีโอกาสในการดวลกับคริสเตียโนโรนัลโด หวังว่าความฝันของฉันจะเป็นจริง ทำให้เต็มที่ไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่กัน มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่าได้เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฉันคิดว่ามันดีกว่าการที่เราจะต้องเจอกับกวางจู FC เยอะเลยตอนนี้ยะโฮดารุนทาซิมเต็มไปด้วยความมั่นใจเราจะสามารถเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนฉันอดใจรอไม่ไหวแล้ว ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการแข่งขัน AFC Champions League Elite ในเกมนัดสุดท้ายตรงนี้ว่าทำไมซานตงไทซานจากจีนถึงต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันแบบนั้นฉันคิดว่ามันมีพิรุธนะสำหรับเรื่องนี้แต่ไม่เป็นไรยังไงยะโฮดารุนทาซิมก็ได้เจอกับงานที่ง่ายขึ้น มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าอย่าหาว่าฉันมองโลกในแง่ลบเลยนะแต่เราก็ไม่ควรประมาทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพวกเขาสามารถบุกมาแบ่งแต้มกับยะโฮดารุนทาซินในรอบแรกได้ดังนั้นการออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันก็ไม่ใช่งานง่ายเลยเราจะต้องวางแผนนี้ให้เป็นอย่างดี ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่าการออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นเกมที่สำคัญมากๆเพราะยะโฮดารุนทาซิมห้ามแพ้เป็นอันขาดซึ่งพวกเขาก็แข็งแกร่งมากเช่นกันในการเล่นในบ้านซึ่งถ้าทำสำเร็จยะโฮดารุนทาซิมจะสามารถผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโอกาสในการเจอโรนัลโดมันใกล้เข้ามาแล้วฉันจะได้เห็นโรนัลโดผู้เล่นที่ฉันรักเจอกับทีมที่ฉันรักอย่างยะโฮดารุนทาซิมฉันนั้นอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าดีเลยที่ได้เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันจะเป็นตัวพิสูจน์ระดับของลีกได้อย่างชัดเจนเพราะมันเป็นการเจอกันระหว่างแชมป์ไทยลีกและแชมป์มาเลเซียซุปเปอร์ลีกนั่นเอง ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวมาเลเซียคนสุดท้ายโดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอ่อนแอกว่ากวางจู FC มากเราจะต้องเอาชนะพวกเขาให้ได้และอย่าทำพลาดเหมือนกับครั้งที่แล้วทั้งที่เล่นในบ้านของตัวเองแท้ๆต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวอาเซียนโดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนที่หนึ่งโดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า น่าอิจฉาพวกเขาที่มีโอกาสเล่นในถ้วยใหญ่แบบนี้ซึ่งมันจะทำให้สโมสรจากไทยลีกและมาเลเซียแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเราจะต้องเร่งพัฒนาให้ทันพวกเขาให้ได้จาก indnesia ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ดูเหมือนว่าเราจะมีทีมจากอาเซียนทีมใดทีมหนึ่งได้เจอกับซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างคริสเตียโน โรนัลโดแค่ฟังดูมันก็บ้ามากๆแล้วจากสิงคโปร์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ฉันไม่สามารถคาดเดาได้ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ เพราะทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและยะโฮร์ดารุนทาซิม ต่างเป็นทีมที่ดีทั้งคู่ ขอให้เป็นเกมที่สนุก เพราะมันจะช่วยสร้างมูลค่าให้กับฟุตบอลอาเซียนได้อย่างแท้จริง จากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้สามารถเอาชนะยะโฮร์ดารุนทาซิมให้ได้ เพราะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นก็เปรียบเสมือนญาติของพวกเราชาวกัมพูชา ที่ทั้งสองมีบรรพบุรุษเดียวกันจากกัมพูชา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อการเจอกันระหว่างยะโฮร์ดารุนทาซิม และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ว่า ฉันมองว่าทั้งสองทีมไม่ได้แตกต่างกันมากนัก แต่สำหรับฉันคิดว่ายะโฮร์ดารุนทาซิม มีคุณภาพมากกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพราะได้เห็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาในเกมนัดที่ผ่านมาจากเมียนมา ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ยังโชคดีที่ทั้งสองทีมไม่ได้เจอทีมจากเจลีก แต่ก็น่าเสียดายที่ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งต้องตกรอบไป ขอให้มันเป็นเกมที่สนุกจากสิงคโปร์ ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอส่งกำลังใจให้กับยะโฮร์ดารุนทาซิม เวียดนามและมาเลเซียเป็นพี่น้องกัน ซึ่งความแข็งแกร่งของยะโฮร์ดารุนทาซิม จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นอย่างน้อยจากเวียดนาม ความคิดเห็นชาวอาเซียนคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า จนถึงตอนนี้ยะโฮร์ดารุนทาซิม ก็ยังไม่ได้เจอทีมจากเจลีกเลย ไม่แปลกใจ เพราะพวกเขาเป็นที่ตั้งของสำนักงาน AFC จากอินโดนีเซีย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอาเซียน โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันก็เหมือนเป็นการเจอกันระหว่างนักเตะบราซิล คนไทยและคนมาเลเซียไม่ควรจะต้องภาคภูมิใจต่อเรื่องนี้ เพราะผู้เล่นทั้ง 11 คนในสนามมีแค่นักเตะท้องถิ่นเพียงคนเดียวเท่านั้นจากเวียดนาม และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวมาเลเซียและชาวอาเซียน หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ต้องไปเจอกับยะโฮร์ดารุนทาซิม ทีมจากอาเซียนด้วยกันเอง ในฟุตบอล AFC Champions League Elite 2024-2025 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ Comment KJ Comment.